มันจะไม่เหมือนกับเล่นในชีวิตจริง
อ่าครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหัวร้อนไฟเตอร์นะครับ วันนี้ก็เป็นคลิป
ถ้ามันไม่
stride แบบเป็นไง คลิป fight stride แบบ first เลยนะ เป็นคลิปแรกของเพจเรานะฮะเป็นการเจอกันระหว่างอะไรอะไรไม่รู้อ่ะเชิญทอยเต่าครับ
ผมตีไป ผมตีไปเขาใช้กับดัก
สอง
แต่ผมสามารถเชน
สองว่ะ อ่ะทอย
ไปแต่กับดักนั้นยังมีผลอยู่นะ
เป็นอะไรกันสองกัน
ถึงถึงโดนทำ
อ่ะเดือนหก
เชิญครับ
ยกยกเว้นบอกว่ากับดัก
เป็นการเจอกันระหว่างแกนบูกับ
infinity ก็เตะคนพก
ลิงโจ๊กเกอร์สายดีลีทแกนบูสายอะไรวะ
แต่กับดักด้วย
เงียบอะอย่างเงียบที
สาย
move มือมือมือ
สายอินดี้ครับสาย
สายลีเจียนนะ
ให้หมด
อ๋อโอเค
move มือบนสนามให้หมด มันจะเก็บให้หมดเลยจั่วสองแค่นั้น
สามใบครับ
เปลี่ยนสองไม่เปลี่ยนสามเปลี่ยนสาม
ไปดีเกินไปสมัยก่อนไม่มีหรอก
เมื่อก่อนน่ะจั่ว แต่ตอนแต่ตอนเนี้ยมันมันเปลี่ยนเทคใหม่หมดอะไรแล้วนะเกินไปเทคมันเปลี่ยนใหม่นะ ปรากฏว่า
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณโก้
พันทิพย์งามวงวานชั้นสี่ครับ
ร้านชื่อ
ทีนี้แมงช็อป
อีนี่แมง
ฮะ
อีนี่แมงวะฮะ
บอกเลยช่วงก่อนหน้านี้
ใช่เหรอ เสียงดังนิดนึงก็เหมือนเดิมถ่ายกลางร้านอีกอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเลือกก่อนเนี่ย
เอ้ามึงทอยเต่ากันแล้วไม่ใช่เหรอ
โอเค โอเคเอาเลย
ก่อน
เอาเทิร์นจัว
ใช้เทคอะไรบอกกันหน่อยนะครับผม
ใช้เออาใช้แบบกราฟ
อย่างที่อย่างที่หลายๆคนรู้ว่าเอ่อ clan หลายๆ clan มันก็ยังมันก็ยังไม่มี stride นะ
ครับ
แต่ก็ยังมีจีโซนมาให้โผล่นะ
ตีครับ
อืมสิบสองเข้าเลยครับเข้าเลยเข้าเลยรางแวนมีอยู่
ให้โผล่แล้ว
แต่ว่าก่อนเธอนั่ง
ฮะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ยคุณโก้ครูดิ
พอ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 
บาทมุกบาทสองบาท
ดีดีไม่ดีไม่เป็นงูเห่าอ่ะ
เป็น อยากอยากวันไอตอนที่ตอนใช้มุกนี้ต้องต้องตอนใช้ทีแรกอะหาทั้งวง
สิบสี่ตีแวน
ไม่คิดว่าจะใช้มุกบาทสองบาทอย่างเงี้ย
คือแนะนำว่าคนดูถ้าไม่ชอบใจก็กดข้ามตรงนี้ไปก่อนก็ได้
เออกด skip skip ไปนู่นเลย
ปล่อยครับ ปล่อย
เช็คที่พลังแวน
โอ้ยโมว่ะเอาล่ะโอเค
เนี่ยโม
ครับ
ผ่านเผินก็พูดดัง ๆ หน่อยดิโก้
ผ่านผ่าน
โอเคโอเคอะไรมาแล้ว
เราอะบอกให้เขาพูดผ่านเถินเขาบอกผ่านผ่านเนี่ยเขาพูดไม่ตรงกับที่เราสั่งนะเนี่ย
สิบสองสิบ
อ๋อผิดใช่ไหมเนี่ย
อ่าใช่
สองสิบสอง
ขอโทษขอโทษ
นี่หัวหน้าสั่งนะ
สอง
สามห้าพัน
สิบสิบสี่
นะ
สิบสี่
เข้าเลยครับเข้าเลย
อ๋อไม่ห่วงของ
แต่
แต่พลัง
โอ้ my
ที่พลัง
ไทย
god
แวน
เออ
สามข้าง
ที่พลังแวน
สี่ห้าหก
เข้าไงเข้า
สามห้าพันเทิร์นจัว
ยังไรไม่ได้ยังไรไม่ได้ ผู้แข่งเป็นเจ็ดสองอยู่
นะ เอาว่าสิ
เออาจ้องตีโซนแล้วอะ
เข้าโซตัว
skill ไม่บอกว่าไงนะ มึงไม่ต้องบอกละเอียดก็ได้
เอาเอาตัวมันเข้าโซ
อ๋อ
ตัวหนึ่ง
โอเค
Stride phase กับ ride phase ไหนเกิดก่อน
บ้า มันเป็น เออมันส stride มันเขาเรียกเป็น step ครับ อ่า เป็น มันอยู่ในช่วงเดียวกับ ride phase
ตีข้างครับ
เท่าไหร่ครับ
สิบหก
มันจะเป็น step ใหม่เพิ่มขึ้นมาเฉย
ยก ไม่มีอะไร
โยะแล้ว
มิด
ของครับรอบนี้ อืม
ตีข้างครับเก้าพัน
ทำไมไม่ตื่นเช้าหัดตื่นเช้านะมั่งเดี๋ยวเรา
ผ่านครับอาจจะเซียนแน่นอน
ฮะ
ไม่มีอะไร
ผมว่าเขาก็มี G Zone เหมือนกันนะอาจจะ stride ก็ได้
ปวดมาน้ำแข็งปาหน้า
มันก็น้ำแข็งทั้งคู่หรือเปล่า เพราะ stride ที่เป็น K element มันมีอยู่แบบเดียว
เปล่าเนี่ยปิ้นให้ออกมาต่างหาก
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ไม่ครับกักเกตใส่หน้า
ตีข้าง
กักเกตใส่หน้า
เอาเล่นอย่างนี้เลยเหรอ่ะ
เล่นนี้แหละ
เดี๋ยวให้มือให้มือ
อย่าตัดสินใจช้าเลยคุณ อย่ารีนะ
ตีแวน
เมื่อกี้ยังไม่ปล่อยมือไง
ตีแวนตีแวน
เข้าเลยพลังแวน
อืม
เยี่ยอะไร
อะไรนี้
เล่นไปเล่นไป เล่นไปเล่นไป มุกมุกบาทสองบาทยี่สิบตังค์ก็เล่นกันนะผม
ตี
มุก
ปล่อยครับ ปล่อย
ช่วงนี้มุกถูกมุกถูกไง เล่นเถอะ
เอ็ก
ตลาดมุกตกไง
พลังสร้างบวก
อ๋อเออวะ
ไม่ใช่ตลาด
โง่ใส่หน้าเรียบร้อยแล้วครับ
ตลาด
มุกตก
ตีแวนยี่สอง
พลังเท่าไหร่
ยี่สิบสอง
ผ่านครับ
เฮ้ยนึกว่าจะกักเกรด
ต้องลงก่อนแล้ววะ
ปั้มสาม skill บอกว่าไงครับ
คำสั่ง เมื่อความเออมันต้องโทษทีครับขอแป๊บนึงลงไปก่อนอ่าเลือกบาสสามกิน
ดูดเข้า soul แต่ก็
ก็ดีลีท
อืมดีดี
ตัวนี้เมื่อเห็นดีลีทเข้าโซหงายหนึ่ง
ไง damage หนึ่งใบ จั่วไหมฮะมันต้องจั่วปะ
เฮ้ยลงมาล็อกครับ
มาตรงนี้
เฮ้ยลงมาถอดโซสอง
soul blast สอง
ตัวหนึ่ง
จั่วหนึ่งใบ
เริ่มหาอนาคตกันแล้วครับ
ฮะ
หาอนาคตกันแล้ว
หานะคน <laughs> จะ stride เหรอ
สไตล์อะไรสไตล์ไป
stride ไม่ได้แล้ว
สไตล์ไม่ได้แล้วข้ามไปแล้ว
ถ้าคอนี่ก็คือเข้า main phase โดยปริยายเลย
ตีฮิตมีเทค
ตีใครตีใคร ตีใคร
ตีแวนฮิตมีเทค
แวนพลังโจมตีศูนย์เป็นกบขีดสปาดเลเวลสาม
ฮะ โอ้โหโยน perfect guard เลยเหรอ
โยนพีจีใส่หน้า ทิ้งทิ้งทิ้งอ่า
จ่ายคอร์สจ่ายคอร์สสิ จ่ายคอร์สคุณต้องทิ้งคุณ
โชว์นี่ไง โชว์โชว์ว่าทิ้ง
อ๋อเออโชว์เขาก็ได้ครับคุณ
ตีเท่าไหร่วะ
เอา ตายแล้วก็ใส่หัวออกไป
สองหมื่นห้า
เข้าเลยครับ
แต่ละคีแวร์
ชี้
ทิ้งพลังใคร
พลังนี่พลังนี่ดีกว่าพลัง
อ่า พลังไหนข้าง
โอเค
โบครับ
สองหมื่นสองใช่ไหมตีหมื่น
สี่หมื่นบวกห้าพันเป็นสองหมื่น
สี่หมื่นหมื่นห้าอ่าใช่
สองหมื่นสองฮิตมีเทค
สอง
คราวนี้มือกี่ใบ
มีสามใบฮิตมีเทค ล็อก
อ๋อ
จบครับ
อือหือ
ไปครับ
ไม่อะ
อ่าเดี๋ยว อธิบาย stride ครับ อธิบายดิ คนใช้อ่ะ อธิบายดิ
ก็ทิ้ง
เขาเขาเขาเริ่มต้น ride phase ทิ้งการ์ดที่ทิ้งการ์ดในมือที่มีเกรดรวมกัน
ให้ได้สาม
ให้ให้ ให้ได้สามหรือมากกว่า ทิ้งลง drop zone แล้วนำการ์ดจาก G zone หนึ่งใบเข้ามา วางทับช่อง van แล้ว อ่ะพอพอถ้าวางถ้าวางทับในสถานะดีๆใช่ไหมปึ๊บพอวางทับ มันก็จะอยู่อย่างนี้ก่อนได้ปะมันจะหงายที่หลัง หลังจาก stride เสร็จ
ปล่อย
เดี๋ยวสิ ใจเย็นเลยไม่ตี
ป ปล่อยเลย
เออาประกาศปล่อยแล้ว
ให้ผมคิดก่อนดิ
กดเทคไหม
บาสไหมบาสไหม
รัฐบาลหนึ่งหงาย G zone หนึ่งใบ
skill บอกว่าเมื่อหงาย G zone หนึ่งใบพลังบวกห้าพันตาม
พลังบวกห้าพันตาม
G zone
G zone ที่หงาย
สองหกสามหนึ่งสามหนึ่ง
ไม่ต้องนับแล้ว ปล่อยแล้ว
ปล่อยนะ
ปล่อยแล้ว
เอ็ก
หนึ่ง
triple drive
สอง
โอ้โห
ไม่มีคีย์ครับรอด
เงียบกริบพลังแวนดอร์
อ่า จบ turn แล้วใช่ไหมไอ้นี่หายกลับเข้า
อ่าฮะ
G zone
อันนี้กดล็อก
อ่า
อ่า นี่แหละ stride
บนมือกี่ใบครับ
ห้าใบครับ
อ๋อห้าใบ
ไม่น่ารอด
ไม่น่ารอดอะฝั่งนู้นจะ stride ไหม
ไม่ทำไรอะดีดีอีกรอบไม่ได้ละ
เออเดี๋ยวจะโชว์โชว์โดยโชว์
ไป
โชว์โชว์
โอเค
โกเหมือนกันครับ เอามา
ก็ก็มันเป็น stride ที่ใส่ได้ทุก deck แค่ตัวเดียวเนี่ยตอนเนี้ย ในตอนนี้นะ
ตี
ตีตัวไหนครับ
ตีแวนครับ
โอ้โห เดี๋ยว intercept ไปนู่นเลยแหละ
รีบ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 
นะตีธรรมดาไม่กดเทค
เท่าไหร่ครับ
หวงของด้วยครับนะ
ก็สองหก
สองหกหก
สามหมื่นหนึ่ง
สามหนึ่ง
สามหมื่นหนึ่งเท่ากันยังเข้าอยู่หนึ่ง
สามหนึ่งอยู่เท่ากัน
ได้เดียว
ได้หนึ่ง trigger
กล้าช่างกล้า
ไปเลยพระ
ครับ
ตุ่ม
ไปเลยรอด้วย
อีกใบหนึ่ง
พลังอ้าวพลังใคร
พลัง
พลังแวน
เออพลังแวนเออ
van คาชิ van ละ
อย่าพลาดนะ
อ่า
โอเค
ตายครับ
ก็จบกันไปสำหรับคลิประหว่างแกรนบลูปะทะลิงจ็อกเกอร์สาย deletor ถ้าถ้าทุกท่านชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ คือจะแจ้งข่าวนิดนึงว่าตั้งแต่ตั้งแต่คลิปนี้ไปเราจะพยายามพัฒนาผลงานให้มันดีขึ้น ให้มันดีขึ้นนิดนึง เพราะว่าช่องเราครบเท่าไหร่ละหนึ่งพัน
พัน
subscribe โอเคสำหรับกิจกรรมแจกของของหนึ่งพัน subscribe ก็รอติดตาม
ไม่มีครับ ไม่มี ไม่มี
ฮะ
นะพูดต่อไปพูด
<laughs> ไม่มีอะไรคืออ่าสำหรับกิจกรรมแจกของของหนึ่งพัน subscribe ก็รอติดตามกันหน่อย อ่า ตอนนี้ทางทีมงานกำลังหาของอยู่ไม่รู้จะหาอะไรเหมือนกัน
ง่ายๆคือไม่มี
ฮะยังไม่รู้จะหาอะไรมากกว่าคุณ อ่าโอเค ก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดี